ทุกคนมาพร้อมกันแล้วใช่ไหม คือมีเรื่องจริงอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเรา เป็นน้อยหน่า เจี๊ยบตัดยางเราทำไมอะ ตัดชับตัดชับเลยเราโดดอยู่อะเจี๊ยบ สักหมัดไหม เพื่อนๆคือว่าเรามีอะไรจะบอกเว้ยคือตัวตนที่แท้จริงของเราอะจริงๆแล้วเราอะ เป็นแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์ข้าคือแวมไพร์เหนือแวมไพร์และพวกเจ้าทุกคนต้องฟังข้า อะไรเลิกเล่น โอเคมาฟังความจริงสักทีจริงๆแล้วเราอะเป็น มาเฟียก็เพื่อนของแกมันติดหนี้ฉันแล้วมันก็เป็นคนเอาแกมาขัดดอก ว่างๆก็อย่าลืมขัดใบขัดต้นขัดกิ่ง ขัดก้านพรุ่งนี้ขัดห้องน้ำด้วย โอเค เอ้ยคือไม่อยากจะบอกอ่ะคือกลัวทุกคนจะตกใจอ่ะคือจริงๆแล้วเราอ่ะเป็น เงือก ยอมแลกความทรงจำกับขา แต่เมื่อใดที่ขาโดนน้ำเมื่อนั้นความทรงจำจะกลับมาพร้อมขาที่กลายเป็นครีบ บึ๊บบึ๊บ ล้อเล่นล้อเล่นเมื่อกี้ล้อเล่น ฟังนะคือจริงๆแล้วเราอ่ะเป็น พระเอกขี่ม้าขาวข้ามาแล้วเจ้าหญิงของข้าอ่ะเฮือ อ่ะความจริงและความจริงคือจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ใช่คนธรรมดาเราเป็น มนุษย์หมาป่า คืนพระจันทร์เต็มดวงในคืนนั้นพวกเจ้าจะได้เห็นร่างจริงของเรา บาฮู มันเป็นเรื่องที่เก็บมานานมากไม่เคยบอกใครว่าจริงๆแล้วเราอ่ะเป็น โยมบาล เมื่อใดที่เจ้าหมดอายุไขข้าจะเป็นคนตัดสินกรรมของเจ้าเอง อยู่นรกเหรอ ร้อนอะ
อยากต่อยคนที่อยู่ในใจเธอว่ะโอ้โหมาเป็นแก๊งวิ่ง